พิธีกรยังมังคุดแล้ว กินในมังคุดกับน้ำที่ทุกคน กินมังคุดจนว่าตัวดำมาแล้วและเครื่องไปในถุงว่างแล้วก็ว่ามังคุดแบบตุ้งนึงกินวะ มังคุดประกวดได้ที่หนึ่งนี่ล่ะ หวานอยู่น้อยเปล่า
กล้องไม่ชัดว่ะ
ก็ได้ที่หนึ่งนะพอกินแล้ว
เจ๋งเนอกล้องไม่ชัด
ก็ไม่ยอมกินครับเพราะว่ามังคุดตัวนี้จริง
อย่า
<laughs> เล่น เอ้าลุ้นกันต่อครับ อ๋อ ขอบคุณหมาขอบคุณครับอะไรก็อย่าไปเลยครับ ต้องมวนอ่าสมอไทยต้องมวนนะครับ หอมหวานอร่อยสมอไทยต้องมวนครับ ขอบคุณหมาครับดอกเท้าคนช่วย เอาละครับเอาละครับ ต่อเช้าอย่าลืมมาเชียร์กันแล้วนะครับมีให้ชมซ่องขู่เหมือนเดิม วันที่สิบสองอ่าสิบเอ็ดต่อเช้านะครับ หมู่เจ็ดนาตองเจอกับหมู่หนึ่งบานบานดังหมู่ที่สองกับหมู่สามบานขวดหินเจอกับหมู่สองบานนางกระจาย ก็เศร้ามีอะไรจะคุยมั้งนะ
ค่ะก็นะคะเอ่อเรียนท่านรองนายกนะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ผู้กอบแล้วก็ ผู้มาร่วมชมและเชียร์ทุกท่านนะคะก็วันนี้นะคะเป็นวันแรกของการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ พะวงเกมครั้งที่สามนะคะภายใต้การนำของท่านนายกจัวกิมอันนะคะนายกเทศบาลนายกเทศมนตรีตำบลพะวงนะคะซึ่งท่านมีความตั้งใจนะคะที่จะให้ กีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านสามัคคีระหว่างหมู่บ้านว่าเรามาชมและเชียร์นะคะมาเล่นกัน
อยู่ในบ้าน ไหนมั่ง
มาเล่นฟุตบอลกันนะคะเราก็ได้รู้จักกันมีอะไรเราได้ช่วยเหลือกันนะคะได้พึ่งพาอาศัยกันแล้วก็ที่สำคัญนะคะการออกกำลังกายนะคะมีความสำคัญต่อสุขภาพเราแล้วก็
ไม่เคยหรอก
จะทำให้เราปลอดจากโรคภัยยาเสพติดนะคะทุกอย่างค่ะก็เลยต้องขอขอบคุณซ้ำค่ะก็ให้ก็คิดว่าจะท่านนายกนะคะก็ค่ะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ก็เล่นมันไปอยู่ที่ที่ เดี๋ยววางต้นหน้าหนูดูนั่นเหนื่อยมาก ลองบัตรมาเจ๊กเลยตัวเดียว เออไปบ้านคนวะ
จังยอดเปลี่ยนใจแล้วครับหลังจากได้ตามอยู่ตอนนี้หนึ่งน้อยนะครับ จังยอดอาชีอาชีพนะครับว่างนะครับจังยอดอาชีพโลกละสองพันบาทครับ รับเลยครับจังยอดนี่ครับอ่า ยิงสองโลกาสี่พัน ยิงซ้ำโลก็พันครับ
สัตว์เอ้ย ไอ้หน้าหี
โอ้โห ช่างยอด ยอดสมชื่อจริงๆ
ยิงตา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 
สุดยอดช่าง เอาเลยครับเอาเลยครับขอบคุณไปถึงจังยอดด้วยนะครับจังยอดครับ บาบานละบอละคำนะครับพวก ห้าเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว เอาเหล็กโซ่พันเลยยิงได้ยิงเลยครับที่โลก็ได้ครับจังยอดว่าจิบไม้ไม่เกี่ยวอ่าไอ้น้องๆจะยิงครับ เอาเลยครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับแต่ทีไหนไหนนะครับลองหมุนกันเอาแปมตอนนี้โต๊ะกันเราก็มาแล้ว ลองทุกไม่มีสัญญาณตอบรับจากมาเลกิตาเลีย เอาละครับดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับบอลละคำจะทำได้ไม่ได้ครับ ขอบคุณสำหรับเงินรางวัลอัดฉีดนะครับที่ให้กับน้องๆเป็นกำลังใจได้ไปเจอน้ำกัน นี่เป็นขวัญและกำลังใจให้ปีนี้ใจให้กันจริงๆครับงานนี้ขอบคุณน้องๆเล่นกันได้เต็มที่นะครับ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเมื่อบ่อเศร้าบอกเลยทีเดียวปีหน้านายกจัดเหลาตาน้องเล่นกันดีไม่ตลอกันนะครับ มีน้ำใจนักกีฬาเราคนบ้านเดียวกันครับ อย่ารอกัน รบกันแล้วมันไม่นุก แต่เราอยู่กันแบบความสามัคคีของคนในหมู่บ้านนะครับมันสนุกครับออกไปก็ได้ตักทายกันเจอในลาดก็ได้ตักทายสวัสดีกันครับ นี่คือ
อืม
เสือสีส้มนะครับผู้ที่ออกบานบอกกันนะครับ
เอาเร็วเร็วเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
จังหยอดอายซ่องพันเลยทีเดียว
แน่ สวย
เอาสิละ โอ้ เนี่ยพี่น้องของครับพัฒนาขึ้นเยอะ
เอาเลยพี่พี่เขียนเอาเลยพี่เขียน สวย
จากการที่ใครก็ได้ใส่เสื้อใส่ตุ้งตาตุ้งกางเกงให้เรียบร้อยอยากเอาไปกาลงสนามไปกาแต่วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ
เอา
ซ้อมกันมาอย่างดีคิดกันมาอย่างดีน้ำเลี้ยงถึงครับ เอาประชาสัมพันธ์ไปถึง บริษัทอ้างด่านต่างๆนะครับในพื้นที่ของแต่ละหมู่บ้านถ้าเกิดว่าท่านต้องการสนับสนุนน้องๆแล้วนี่ไปจนถึงวันที่สิบห้านะครับ สิบห้ากันยา วันจริงจะน่าเหลือนะครับอุดหนุนน้องๆก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ให้เสือนามกับพ่อท้าครับอ่าให้เสือนามให้กำลังใจนะครับจังหยดอาชีพสองพันเนี่ยลูกหลานนะครับลูกหลานเหมือนกับเตะหลอมหุ่นครับผู้แปมนะครับให้มาแล้ว หนึ่งพันบาทกับสองคนหุ้นกัน นี่ก็คือกำลัง
กัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับแลกกันต่อกับบอลคู่นี้ พี่น้องในท่านอาหารนะครับเช่นอาหารจะพี่น้องอยู่ในมือนะครับกรุณา ทิ้งในตั้งขยะด้วยนะครับทางโรงเรียน
เชียร์ต้องตั้มต้องตัด
เราใช้สถานที่ในการจัดการแข่งขันนะครับ ดูแลความสะอาดให้กับโรงเรียนก็ด้วยนะครับห้องน้ำห้องส้วมไม่ต่างๆ สะสมเต็มครับ ทีมไหนที่ชนะได้เต็มเยอะๆสร้างเต็ม เสมอหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นนะทีมที่มีแต้มมากๆกับ เอาละครับ
สวย
ลุ้นกันต่อไปครับโอนี้ มีแรงอัดฉีดเยอะเลยทีเดียว หมู่อกบ้านบ่อระกำทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาผู้เล่นหมายเลขหกออก ส่งผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดลงทำการแข่งขัน
สวย ไปเลยไปเลยไปเลยสกัด
เหมือนกับ ขอบคุณมากับท่านด็อกเตอร์ครับ โอ้โหอาชีพเตรียมเลยครับสนามนี้เงินสะพัดเลยครับสนามนี้ หนักแหลกนะครับหนักแหลกของการแข่งขันกับท่านผู้ชมครับ
คุณยังทำไม่ออกเลยอ่ะ
ชมกันต่อครับ เกมการแข่งขันคือเวลาหลังนะครับ ตอนนี้ โมเซ่ ขึ้นนำทางด้านหมู่หกอยู่ หนึ่งศูนย์นะครับ รัตพรออก ส่งผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ขอขออภัยท่านผู้ชมนะครับอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแต่ว่าเอ่ยชื่อออกจากเสียงเสียงรับครับ ว่าอ่านผิดครับ
ไอ้หน้าฮี
ขอขอประกาศไปยังพี่น้องท่านผู้ชมนะครับตอนเช้าอย่าลืมมาเชียร์กันแล้วซ่องผูเหมือนเดิมครับตอนเริ่มต้นเวลาบ่ายสองโมงถึงนะครับ นักฟุตบอลไม่มาก่อนบ่ายสองโมงนะครับอย่างน้อยที่สองต้องถึงแล้ว
ไม่
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่หนึ่งโกแหลกนะครับ หมู่ที่สองหมู่สามกับหมู่สอง เราจะแข่งกันในเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคู่แรกลงสนามสิบสี่สามสิบนะครับ นะครับน่ารักมากครับคู่นี้เล่นกันน่ารักมาก เออเล่นกันน่ารักมากครับน้องๆ กระทบกระทั่งเล่นในเกมไม่ว่ากันนะครับข้อโผล่ข้อพ้อยกัน เลยนะครับตอนนี้สิบสาม
โอ
แน่ที่ว่าใครที่ลวงเบียร์ลงเอ่อ
้
จากด้าน จังหยอดได้หรือไม่นะครับติดตามกับสองพันโนโลกหนึ่ง หน่อยจะตีไหน นี่เห็นไหมครับเราทำให้มันเรียบร้อยครับ
สัตว์เอ้ย
ทุกอย่างจะเป็นระเบียบเป็นน่ารักนะครับแต่ว่าที่ทักที่ท่วงนี่ไม่ใจไหวหวานะครับพี่น้องเราบอกว่าเออต้องให้เรียบร้อยทุกคนต้องมาแข่งกันไม่ว่าจะเป็น แผนประจำสนาม นะครับปีเลี้ยงโค้ชและต่างๆต้องเรียบร้อยครับ ไม่ถึงขนาดแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะแต่ว่าเราตั้มหรือก็ได้มันเป็นอาชีพ เอาละครับ วัดยาวนี้
เย้
ประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด
แจกได้ไหม
โก เกียรติ หลวงบ้านบ่อระกำทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาผู้เล่นหมายเลขสิบออก ส่งผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดลงทำการแข่งขัน ตอนนี้บอลละกันตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้รับเงินอัดฉีดจากช่างยอดไป สองพัน บาท เอาเลยครับโลกนี้สองพันลงต่อไปอีกสองพัน ยังยอดบอกว่าผียอดมีแต่ให้ครับ เล่ที่ว่าทำได้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เอาละครับ
อืม
กล้อง
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังสามนาที
แสงไม่ชัดเลย
โอ้โหอาชีพอาชีพในพ้นเลยครับ โหดลอยมากับลูกละสองพันนะครับ
มวยมวยหลักโลกกันได้ อืม โอ้ย
อย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้ มาเชียร์กันว่าบอลมันมันบอลนุกๆวันนี้เตะสนามโรงเรียนบ้านดอนขี้เหล็กครับ พะวงเกมส์โดยนายกเจือกิมอันนายกเทศมนตรีตำบลพะวง จัดไปครับจัดไป เอาแล้วครับ ตอนนี้ต่างบอกกำนะครับ ต่างบอกกำก็มีการบทบาทไว้แล้วเรื่องว่าถ้าเกิดบอกกำตีเสมอแค่หลาน ว่าแต่ผมกับตีปรึกษากันไม่แค่กับ รอไปอยู่กันแล้ว แต่ตีปรึกษาเรานี่น่ารักมากยิ้มบนกล้วยครับ ยิ้มไม่ก็ยิ้มบนกล้วยนะ มันไม่เป็นเรื่อง ที่ซ้อมโทรศัพท์ไปไหนไปอยู่ไกลๆกับโทรศัพท์ไปก็ได้ไปเยี่ยมทานนะครับ หมดเวลาการแข่งขัน หมู่ บ้านบ่อระกำหมู่สี่บ้านห้วยขันเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งปรบมือ